อ่าน TGAT หนึ่ง เดือนยังไงให้ได้คะแนนดี สอบติดแน่ทุกคณะ ก่อนอื่นพี่ต้องขอแนะนำข้อสอบ TGAT ให้น้องๆรู้จักกันคร่าวๆก่อนว่าคืออะไร TGAT เป็นข้อสอบแนวใหม่ที่เกิดจากการปรับข้อสอบ GAT เดิมนั่นเอง โดยจะมีทั้งหมด สาม พาร์ท คือ หนึ่ง การสื่อสารภาษาอังกฤษ หรือ TGATENG สอง การคิดอย่างมีเหตุผล สาม สมรรถนะการทำงาน ข้อสอบเป็นแบบปรนัยแจกข้อสอบพร้อมกันทั้ง สาม พาร์ท มีเวลาแค่ สาม ชั่วโมงค่ะ ให้บริหารเวลาในการทำเอง ดังนั้นถ้าอยากได้วิชา TGAT คะแนนสูง ต้องวางแผนในการทำดังนี้ หนึ่ง ให้เริ่มทำจาก part ที่น้องถนัดที่สุดก่อน ถ้าสำหรับพี่พี่แนะนำให้เก็บ TGAT สาม หรือสมรรถนะการทำงานก่อนเลย สอง หลังจากนั้นลองดูว่า TGATENG กับ TGAT part เหตุผล น้องถนัด part ไหนมากกว่า แล้วให้ทำ part นั้นต่อทันที แต่จะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองถนัด part ไหน วิธีที่ง่ายที่สุดคือให้น้องลองฝึกทำโจทย์ให้ครบทุกหัวข้อ โดยน้องสามารถเก็บเนื้อหา TGAT ทั้งหมดภายในระยะเวลา หนึ่ง เดือน ด้วยคอร์ส TGAT part เหตุผลและสมรรถนะการทำงาน by ครูพี่ฟิล์มติวตรงจุด เน้นเทคนิคทำโจทย์ เนื้อหาอัดแน่นเข้าใจง่าย ฝึกทำข้อสอบครบทุกแนว มากกว่า สี่สิบ คลิปสอน รวม แปด ชั่วโมง ติวจบครบพร้อมสอบแน่นอน น้องคนไหนสนใจทักแชทสอบถาม หรือจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย
พร้อมสอบเข้ามหาลัย ครบจบที่ OpenDurian TCAS สมัครเลย OpenDurian เย้